ว่าคนเดียวไม่ต้องว่าตาม
ให้เราน้อมจิตตาม ให้โยมเซฟว่าคนเดียวแล้วก็ เมื่อไหว้จบแล้วก็เดี๋ยวพระจะสาธุการดังๆครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อพระสาธุการเสร็จญาติโยมทุกคนก็สาธุการ3ครั้งนะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเป็นการได้บุญกับเขาด้วยพลอยยินดีกับการถวายกุฏิด้วย ตอนนี้โยมพามาพาอธิษฐานทานก่อนก็ได้
ค่ะก่อนกล่าวคำถวายกุฏิกล่าวคำถวายทานเดี๋ยวว่าตามนะคะเดี๋ยวตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ยกทานขึ้นจบ
ยกทานขึ้นจบ
เคารพเหนือเกล้า
เคารพเหนือเกล้า
ข้าพเจ้าปรารถนา
ข้าพเจ้าปรารถนา
สาธุสาธุสะ
สาธุสาธุสา
เดชะผลทาน
เดชะผลทาน
ขอถึงพระนิพพาน
ขอถึงพระนิพพาน
ด้วยทานบารมี
ด้วยทานบารมี
ที่ขัดสนจนยาก
ที่ขัดสนจนยาก
ให้พ้นจากข้านี้
ให้พ้นจากข้านี้
โรคภัยอย่ามี
โรคภัยอย่ามี
เบียดเบียนกายา
เบียดเบียนกายา
ความโลภโกรธหลง
ความโลภโกรธหลง
ให้พ้นจากตัวข้า
ให้พ้นจากตัวข้า
กิเลสอาสวะ
กิเลสอาสวะ
โลภะทั้งหลาย
โลภะทั้งหลาย
ที่พามาเกิดตาย
ที่พามาเกิดตาย
ในวัฏฏะสงสาร
ในวัฏสงสาร
เวียนว่ายตายเกิด
เวียนว่ายตายเกิด
ทนทุกข์ช้านาน
ทนทุกข์ช้านาน
ข้าขอวิมุตติ
ข้าขอวิมุตติ
ให้หลุดพ้นสงสาร
ให้หลุดพ้นสงสาร
ขอถึงพระนิพพาน
ขอถึงพระนิพพาน
ด้วยทานบารมี
ด้วยทานบารมี
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
โยมตั้งใจนะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เราทุกคนนะได้น้อมจิตตามนะ
ค่ะ อิมานิ มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
เสนะสนานิ
เสนาสนานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
จตุทิสัสสะ
จตุทิสัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
อาคะตานาคะตัสสะ
อาคะตานาคะตัสสะ
วะลัญชะนัตถายะ
วะลัญชนะถายะ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
อวาเส
อวาเส
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
เสนาสนานิ
เสนาสนานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทีนันจะ
มาตาปิตุอาทีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
โดยมีคุณพ่อจักรพล คุณแม่จินตนาสมบูรณ์
โดยมีคุณพ่อจักรพล คุณแม่จินตนาสมบูรณ์
นางสาว kanoksin S มบูรณ์
นางสาว kanoksin S มบูรณ์
นางสาวอังคณา นายสัญญา
นางสาวอังคณา นายสัญญา
เด็กชายเพชรนาวาบุญประเสริฐ
เด็กชายเพชรนาวาบุญประเสริฐ
และนายสงกรานต์สมบูรณ์
และนายสงกรานต์สมบูรณ์
ขอน้อมถวายเสนาสนะ
ขอน้อมถวายเสนาสนะ
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ไว้ในพุทธสถานแห่งนี้
ไว้ในพุทธสถานแห่งนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เป็นเครื่องใช้สอย
เป็นเครื่องใช้สอย
ของพระภิกษุสงฆ์
ของพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ที่มาแล้วก็ดี
ที่มาแล้วก็ดี
ยังไม่มาก็ดี
ยังไม่มาก็ดี
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับเสนาสนะ
จงรับเสนาสนะ
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ โยมสาธุการสามครั้งโยม
สาธุ สาธุ
สาธุ อนุโมทามิ ลำดับต่อไปเป็นการกล่าวคำถวายห้องน้ำนะคะ ยัคเคภันเตสังโฆ
ยะเคภันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
เอตังวัจจกุติง
เอตังวัจจกุติง
สปะริวารัง
สปะริวารัง
จาตุทิสัสสะ
จาตุทิสัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
อาคตานาคตัสสะ
อาคตานาคตัสสะ
วลัญชนัตถายะ
วลัญชนะถายะ
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อะยังจาตุทิสัสสะ
อะยังจาตุทิสัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
อาคตานาคตัสสะ
อาคตานาคตัสสะ
วลัญชนัตถายะ
วลัญชนะถายะ
วัจจกุติยา
วัจจกุติยา
ทานัสสะอานิสังโส
ทานัสสะอานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทีนันจะ
มาตาปิตุอาทีนันจะ
ปิยะชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตตุ
สังวัตตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
โดยมี
โดยมี
คุณรังสรรค์คุณอุทัยวรรณโอเจริญและครอบครัว
คุณรังสรรค์คุณอุทัยวรรณโอเจริญและครอบครัว
สั้น
ขอโทษนะคะ คุณแม่ส่งศรีรัตนวิเชียร
คุณแม่สมศรีรัตนวิเชียร
คุณสิริกุลไกรลาศ
คุณสิริกุลไกรลาศ
คุณอติพัฒน์และคุณพานี
คุณอธิพัฒน์และคุณธานี
ไกรวันชัชวาลและครอบครัว
ไกรวันชัชวาลและครอบครัว
และคณะญาติธรรมสมบูรณ์ธรรม
และคณะญาติธรรมสมบูรณ์ธรรม
ขอน้อมถวายห้องน้ำ
ขอน้อมถวายห้องน้ำ
พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไว้ในพระพุทธศาสนา
เพื่อประโยชน์เป็นที่อาศัยใช้สอย
เพื่อประโยชน์เป็นที่อาศัยใช้สอย
ของพระภิกษุสงฆ์
ของพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ที่มาแล้วก็ดี
ที่มาแล้วก็ดี
ยังไม่มาก็ดี
ยังไม่มาก็ดี
ขออานิสงส์แห่งการถวายห้องน้ำ
ขออานิสงส์แห่งการถวายห้องน้ำ
พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์เป็นเครื่องใช้อาศัยใช้สอย
เพื่อประโยชน์เป็นเครื่องอาศัยใช้สอย
ของพระภิกษุสงฆ์
ของพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ที่มาแล้วก็ดี
ที่มาแล้วก็ดี
ยังไม่มาก็ดี
ยังไม่มาก็ดี
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ก็ถือว่าน่าอนุโมทนาอย่างยิ่งเลยนะในขั้นตอนในการประกอบพิธีตรงนี้ นะก็ ให้ เราได้จัดสรรในการที่จะ ถวาย